สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผมเดือนมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเมื่อนี้นะครับ พายุเข้าจังหวัดสกลนครเฮานะครับเนาะ ซึ่งสาเหตุที่ไฟดับของอำเภอสว่างเนาะครับเนาะนี่นะครับ จุดนี้นะครับเป็นอยู่อ่า บ้านบ้านม่วนเนาะครับเนาะหลักเสาไฟลมเนาะครับเนาะ ลม นะครับ สาเหตุที่ไฟอำเภอสว่างดับเป็นบางส่วนเนาะครับเนาะ นะครับหลักเสาไฟเอียงเนาะครับเนาะ พายุเข้าครับ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครนะครับเนาะ
เกือบถืก เฮียนคน
โอ้เกียบบันเสียเฮียนคนเนาะครับเนาะอยู่ตรงศาลาบ้านม่วนเลยเนาะครับเนาะ โอ้เกียบรถคันนั้นเนาะ โอ้แม่นหลังคาบ้านหลังนั้นเปิดบ่หรือหัวตาสางหัวตาสางเนาะ หลักเข้าหลักเสาไฟอุ้ย ล่มไปสี่หลัก โอ้ตัวหุ่น หุ่นแม่นเบิดครับล่มลงไปหุ่น นี่ครับเป็นสาเหตุที่ไฟดับของวัน อ่า ของมื้อนี้เนาะครับเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ด โอเคครับ